กินข้าวอะไร บูม กินข้าวอะไร
โอเคสวัสดี
ไม่มีแล้ว
เฮ้ย ทำไมพี่บูมใส่ชุดนอนอ่ะ
รู้อ่ะ
นะคะก็
ร้องกินอะไร
อิ่ม ไม่อิ่มแล้ว นี่ขนมกระดาษก็ กินหมดไปแล้วนะคะมันจะมีสีดำเป็นรสคาราเมล นะคะเพื่อนกินหมดเลย มันมีสองตัวจ้องจะกิน เนาะก็นี่นะคะ เดี๋ยวถ้ากินเสร็จก็จะมาหักให้ดูเนาะ มันจะไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่ อันนี้รสชาติเหมือนกระดาษมาก ให้มันถึงรู้นะคะว่า ทำไมถึงรู้ว่า อันนี้รสชาติเหมือนกระดาษ เคยกินกระดาษ เด็กทุกคนต้องเคยกินกระดาษ คือมันมีสีดำใช่ไหม แล้วให้สุกัดกิน สุกัดแบบขมขมตรงไหนอร่อยจะตาย อันนี้ไม่ต้องเหลือหรอกกินให้หมดเลย เอาแบบ แล้วก็ไม่เห็นแล้ว มันเบามากเลยอ่ะอันเนี้ย แต่หนักกว่าดูท่าจะหนักกว่ากระดาษ ถุง นี่นะคะก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นกินก็จะหมดแล้วไม่น่าเหลือนะ แต่คือเราจะเหลือไว้ให้แม่ด้วย โอเค นี่นะก็ จะใส่ไว้ตรงอุ้ยตรงนี้มันจะได้ความเย็นมากเกินไป นะคะ ก็ประมาณนี้ กินน้ำก่อน อู้น้ำเย็น นะคะก็ไม่มีอะไรมากนะ บ๊ายบาย